เริ่มแล้ววันนี้กับงานธุรกิจแฟรนไชส์แห่งปี Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สิบ ที่พาเลทแฟรนไชส์แบรนด์ดังกว่า สองร้อย บูธ พร้อมใจจัดแคมเปญลดแรงช่วงกลางปี ปลุกไฟผู้ประกอบการให้ลุกโชนกับเวทีขยายคู่ค้า เจรจาจับคู่ธุรกิจกับพาร์ทเนอร์รายใหญ่ ทั้งในและต่างประเทศ เสริมด้วยการคัดสินค้ามาไลฟ์สดผ่าน Shop Channel เสวนาติดสปีดให้ธุรกิจแกร่งและทันเทรนด์โลกโดยผู้เชี่ยวชาญแถวหน้าของไทย คุณอรมนทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ประธานพิธีเปิดงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ กล่าวว่า กระทรวงพาณิชย์มีโจทย์ที่ท้าทายคือ การผลักดันให้ จี ดี พี ผู้ประกอบการ SME ในประเทศ เพิ่มขึ้นจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีแผนเก้าแนวทางในการขับเคลื่อน และสร้างรายได้ให้ SME ไทย กระทรวงพาณิชย์มีโจทย์ที่ท้าทายคือ การผลักดันให้ จี ดี พี ของผู้ประกอบการ SME ในประเทศ เพิ่มขึ้นจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีแผนเก้าแนวทางในการขับเคลื่อน และสร้างรายได้ให้ SME ไทย หนึ่งในนั้นคือมาตรการสร้างอาชีพผ่านระบบแฟรนไชส์
ในโอกาสนี้นะคะดิฉันก็ขอขอบคุณบริษัท พี เอ็ม จี Corporation จำกัด พร้อมทั้งหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐ เอกชนและสถาบันการเงินที่ได้ร่วมสนับสนุนบูรณาการการทำงานครั้งนี้เป็นอย่างดีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ประกอบการ SME ทุกท่าน ในการดำเนินธุรกิจอย่างไม่ย่อท้อนะคะ แล้วก็ขอให้มั่นใจได้ว่ากระทรวงพาณิชย์รวมทั้งหน่วยงานพันธมิตร พร้อมที่จะสนับสนุน SME ให้เข้มแข็งแล้วก็เติบโตได้อย่างมั่นคงนะคะ
คุณนรินทร์ทิพย์วิริยบัณฑิตกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี เอ็ม จี Corporation จำกัด ผู้จัดงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ให้รายละเอียดการจัดงานครั้งนี้ว่า งาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบ โดยยกทัพแฟรนไชส์ดังกว่า สองร้อย บูธ ที่พร้อมใจมาลดราคาพิเศษ ในราคาลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ไปจนถึงหลักล้าน
ขอขอบพระคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กับ SME ไทย ที่เป็นหลักสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ซึ่งทั้งหมดเป็นธุรกิจที่มีอนาคต และเป็นแฟรนไชส์ที่มีศักยภาพ มีมาตรฐาน พร้อมรับการต่อยอดในระดับสากล รวมถึงหน่วยงานพันธมิตร ที่มาร่วมกันเสริมแกร่งให้กับ SME ในทุกๆมุม
เชิญชวนผู้ที่กำลังมองหาธุรกิจ นักลงทุนที่มองหาทำเลและธุรกิจแฟรนไชส์ ตลอดจนนักศึกษาจบใหม่ คนวัยเกษียณ รวมทั้งผู้ที่ต้องการขยายตลาด หาคู่ค้าเพิ่มทั้งในและต่างประเทศ และผู้ที่มองหาแหล่งเงินทุน สามารถเข้าร่วมงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮเจ็ด และ แปด Impact เมืองทองธานี สามารถเข้าร่วมงานตลอดทั้ง สี่ วันได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย